สองร้อยได้เลยครับอ่าสองร้อยมาพี่อันแรกเลยนะ ได้ครับสองร้อยครับ พี่เอกสวัสดีครับนะฮะกราบสวัสดีพี่เอกด้วย วันนี้อะไรนะหน้ากากทอคอเปล่า พี่นี่อะไรอ่ะโอ้โหมาแล้ว เหรียญสองอาจารย์รายการนี้นะครับนะ โดดได้โดดปาดได้ปาดลุยครับพี่ สามร้อย สอง ศูนย์ เจ็ดหกครับสองศูนย์เจ็ดหกรอกอนี้สามร้อยครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดพี่สามร้อยรายการนี้สามร้อยห้าสิบพี่ชาลีสามร้อยห้าสิบครับ สี่ร้อยครับรายการนี้สี่ร้อยครับโดดได้โดดปาดได้ปาดสี่ร้อยพี่ผลสามร้อยแปดสิบไม่ทันพี่ สี่ร้อยรายการนี้โดดได้โดดปาดได้ปาดเนื้อสตะผสมชนวนรอกอนี่งานหน้ากากอามาก้าหน้าหลัง ขอบตัดที่สวยรอกอนี้สี่ร้อยยี่สิบ เดินทางฟรีไม่มีค่าเดินทางนะครับรอกอนี้ ลุยกับพี่รายการนี้ครับหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกหลวงปู่ทวดนะครับรอกอนี้ฝั่งนี้นะฮะ โดดได้โดดปาดได้ปาดรอกอนี้ครับสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบพี่สี่ห้าศูนย์รอกอนี้สี่ร้อยห้าสิบครับเฟรมขออนุญาตนะฮะรอกอนี้ครับโดดได้โดดปาดได้ปาดลุยกับพี่พารานี้นับสามสองหนึ่งครับไปครับสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบ เอาละฮะรอกอนี้ครับ โดดได้โดดปาได้ปารายการนี้สี่แปดศูนย์เบามากนับศูนย์สี่แปดศูนย์นับขิงรายการนี้ไม่ทันขอโทษ นะฮะพารานี้ครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดพิมพ์สองหน้ารอกอนี้สตะผสมชนวนมวลสารไม่มีใครให้มากับห้าร้อยน้องขออนุญาตส่งสัญญาณสุดท้ายห้าร้อยจิตการประมงเลยครับ ครับห้าร้อยเจ็ดครับจิตการครับจิตการครับห้าร้อยจิตการครับเหนือจิตใครรับไปรอกอนี้ จิตไปเลยครับพี่ ห้าร้อยรายการนี้ครับ พิมพ์สองเกจิรายการนี้ยินดีครับรอก่อนนี้ขอบคุณครับ เอาห้าร้อยยินดีครับพี่ชายอ่ะครับเจอครับเจอจ้า นะครับโหแต่แบบเขาแกะบล็อกเหมือนปูดูจริงนะนะครับพี่ดูนี่องค์นี้ อ่ะผมบอกเลยนะครับ อ่ะ capture พี่รายการนี้ก่อนครับ ยินดีนะครับรอก่อนนี้ครับ จิตการผมครับห้าร้อยนะพี่เนาะ รอก่อนนี้ครับ capture capture พี่ชื่อพี่อะไรเอ่ยครับ ขอบคุณครับรอก่อนนี้ครับ ห้าร้อยรอก่อนนี้ เจอต่อไปครับมาครับสองศูนย์ศูนย์ เจอต่อไปลุยได้เลยพี่นะครับ เจอต่อไปมาได้เลยครับนะฮะ capture ครับกดหนึ่งทันไหมครับพี่ นะ capture ให้เฟซหน่อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพี่แล้วก่อนนี้อ่ะสองร้อยไปกันต่อครับอาจ้ารอก่อนนี้ครับ ชื่ออะไรพี่พี่ทีโอพี่อะไรพี่